จากการบริหารจัดการน้ำค่ะมาที่การแก้ไขปัญหายาเสพติดกันค่ะ จังหวัดหนองคายขับเคลื่อนวาระแห่งชาติการแก้ไขปัญหายาเสพติดจัดกิจกรรม Kick Off หมู่บ้านป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดโดยกองทุนแม่ของแผ่นดินตามนโยบายกระทรวงมหาดไทยค่ะ พาไปที่ศาลาวัดใหม่ชัยโยบ้านพานพร้าวตำบลพานพร้าวอำเภอศรีเชียงใหม่นายราชันสุนหัวผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายเป็นประธานในการเปิดกิจกรรม Kick Off หมู่บ้านป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยกองทุนแม่ของแผ่นดินตามนโยบายกระทรวงมหาดไทย ที่จังหวัดหนองคายร่วมกับสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดหนองคายจัดขึ้น โดยมีหัวหน้าส่วนราชการระดับจังหวัด ระดับอำเภอภาคีเครือข่ายกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอศรีเชียงใหม่และประชาชนในพื้นที่ร่วมกิจกรรม เพื่อบูรณาการความร่วมมือของประชาชนในหมู่บ้านชุมชนตลอดจนหน่วยงานภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วน ขับเคลื่อนดำเนินการการป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติด ด้วยกระบวนการกองทุนแม่ของแผ่นดินให้ครอบคลุมทุกหมู่บ้านชุมชนซึ่งจังหวัดหนองคายค่ะมีหมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดินจำนวน289หมู่บ้าน คงเหลือหมู่บ้านชุมชนทั้งสิ้น466หมู่บ้านชุมชนที่ต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในเดือนกรกฎาคม 2567 โดยกิจกรรมวันนี้ค่ะประกอบด้วยการประกาศวาระจังหวัดหนองคายเรื่องการจัดตั้งหมู่บ้านป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด
โดยกองทุนแม่ของแผ่นดินตามนโยบายกระทรวงมหาดไทย การมอบป้ายหมู่บ้านป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดโดยกองทุนแม่ของแผ่นดิน แก่หมู่บ้านชุมชนเป้าหมายจำนวน 18 หมู่บ้านชุมชน การบรรยายให้ความรู้แนวทางการจัดตั้งหมู่บ้านป้องกัน และแก้ไขปัญหายาเสพติดด้วยกระบวนการกองทุนแม่ของแผ่นดิน ซึ่งก็มีการบรรยายให้ความรู้เกี่ยวกับกระบวนการขั้นตอนต่างๆ ซึ่งในกิจกรรมนี้นะคะก็จะประกอบไปด้วยความรู้กระบวนการป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติดด้วยกระบวนการกองทุนแม่ของแผ่นดิน 10 ขั้นตอนค่ะ